ประเด็นต่อมาทางพลตำรวจโทเรวัต
ค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผู้การแต้มนะออกมาเรื่องฝรั่งเตะหมอนะครับแต่พลตำรวจโทเรวัตยังเกาะติดเรื่องเขาใหญ่แล้วก็
อืม ค่ะ อืม
ออกมาอัดคลิปฟันธงเลยนะครับว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นเขตอุทยานเขาใหญ่แน่นอนเดี๋ยวช่วงนี้ไปชมคลิปพลตำรวจโทเรวัตครับ
มันเรื่องนี้มันชัดเจนอยู่แล้วครับ อุทยานเขาประกาศมาก่อนประกาศอาณาเขตมาก่อน ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับมีแผนที่ชัดเจนแนบท้ายแต่แผนที่มันเล็กเกิน หนึ่งต่อสองแสนห้า แต่เขาก็กลัวคนมาบุกมาลุกนะครับเขาก็ทำถนนรอบบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลย นะครับ แล้วก็พยายามไปปลูกป่าปลูกอะไรเข้าไว้นะครับ ทุกฝ่ายก็ออกมาชี้แจง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายอุทยาน ฝ่ายสปกสปกจะไม่ค่อยชี้แจงนะครับกรมแผนที่ทหารก็ไม่ได้มาพูดมาชี้แจงอะไรนะครับก็จะเป็นตัวท่านรัฐมนตรีซะมากกว่าที่จะออกมาชี้แจงเองนะครับ มันก็กลายเป็นแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย สมมุติว่า ท่านอพยพไปอยู่ในพื้นที่ ป่าเสื่อมโทรมแห่งหนึ่งท่านไปอยู่ก่อน ชื่อนายอุทยานไปอยู่ก่อน ท่านก็บอกว่าบริเวณรั้วบ้านผมแค่นี้นะทำทางไว้รอบรั้วบ้านแล้วนะครับ เขาไปอยู่ก่อน มีกฎหมายรองรับคือพระราชกฤษฎีกาออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า หลังจากนั้นก็มีคนอพยพเข้ามาอยู่ใหม่ ชื่อว่านายสปก นายสปกก็บอก ผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะหากินบนผืนแผ่นดินไทย ก็ไปขีดเส้นบริเวณที่ดินของตัวเองเข้ามาในบ้านของไอ้นายอุทยาน ท่านว่าใครถูกใครผิดอ่ะเอาแค่นี้ก่อน คิดแบบชาวบ้าน ไปฟังคำชี้แจงของทั้งสองฝ่ายงง ผมไปอยู่ก่อนแล้ว มีสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายผมก็ขีดรั้วด้วยพระราชกฤษฎีกาผมล้อมรอบบริเวณรั้วผม ส่วนให้นายสปกเนี่ยมาที่หลัง ผม เพิ่งเข้าไปอยู่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วก็ ไปล้อมรั้วทับเข้ามาในรั้วผมเนี่ย นะครับ นี่เอาหลักให้ชาวบ้านคิดก่อนนะครับใครถูกใครผิดท่านไปตัดสินเอาว่า แต่ถ้า ท่านมองว่า เฮ้ย ไอ้นายอุทยานเขาใหญ่ที่มึงเยอะเหลือเกินแบ่งให้ไอ้สปกมันไป ทำกินบ้างมันจะได้ให้ชาวบ้านไปปลูก ขิงข่าตะไคร้ ปลูกพืชผักผลไม้กินบ้าง ก็ทำได้ครับถ้าท่านพิจารณาอย่างนั้นนะครับ ก็ยกเลิกแก้ไขพระราชกฤษฎีกาปี สองพันห้าร้อยห้า ว่าให้เขาใหญ่หุบมาหน่อยให้เหลือครึ่งเดียวนะครับ ไอ้ส่วนที่เหลือยกให้ในสปกไปไอ้สปกก็แก้ไขใหม่แก้ไขแผนที่แนบท้ายใหม่ว่าให้กินมาในพื้นที่เขาใหญ่ นะครับ มันจะได้เป็นเขาหัวโล้นไปส่วนสัตว์ปงสัตว์ป่าก็จับให้หมด ยิงยาสลบเอามาใส่ สวนสัตว์แบบสวนสัตว์ดุสิตไปนะครับ มันจะได้เป็นพื้นที่ทำกินทั่วประเทศไม่ต้องไปมีมาและอุทยาน แต่ถ้าเราคิดแล้วเนี่ยอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นของประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ มันเป็นมรดกโลกแล้ว นะครับ มันเป็นมรดกโลกแล้ว และข้อตกลงเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าตรงไหนที่มีสภาพป่าหรือเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ไอ้สปกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดำเนินการอยู่แล้ว ต้องคืนให้อุทยานคืนให้กรมป่าไม้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับโปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเนี่ยพบแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับสวัสดีครับ
แนวรบด้านอุทยานเขาใหญ่คนรักป่ารักช้างเนี่ยมาเต็มเลยจนกรมแผนที่ทหารเนี่ยต้องถอยอ่ะ
ค่ะ อืม อืม
คิดดูอ่ะ สองวันที่แล้วเนี่ยยังบอกอยู่เลยเป็นเขตเขตสปกแต่วันนี้ก็ยังยืนยันเป็นเขตสปกนะแต่คืนให้
ค่ะ อาแต่คืนให้เออ
เออต้องถอยนะครับทาง
อา
ภูเก็ตเหมือนกันคนรักศักดิ์ศรีคนไทยไม่ยอมเหมือนกัน
อา ก็มาสู้ ตอนเนี้ยรวมตัวกัน
ถูก
ทุกคนรักสามัคคี
อ่า